เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาสวนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตู้เซฟเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคารเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงินด้วย เวลา 8:41 น.เสด็จลงณธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก และถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินวันที่ 1 เมษายน 2565 และครบรอบ 109 ปีของการดำเนินกิจการธนาคารออมสิน เวลา 9:01 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ตามลำดับดังนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคู่สมรส นายวรวิทย์กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและคณะ นายชาญชัยแสวงศักดิ์ประธานศาลปกครองสูงสุดพร้อมด้วยคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุดคู่สมรสและคณะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและคู่สมรส นางสาวสุภาปิยะจิตติกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.พร้อมด้วยคณะกรรมการปปช.คู่สมรสและคณะ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพไทยและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และคู่สมรส จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 นายธนินทร์ เจรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและคณะกรรมการบริหารบริษัทพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 นายนิตินัยสิริสมัทธการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565